ไปแล้วไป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 

ขนาดเอ็ดยกแค่สามเท่ายยังไปแ้อดันเ้ยเอามือดูโอ้เนี่ยมาหนีตัวนี้มักคแปดสิบไปสิได้หกสิบได้เอาล้วเอาแล้วเอาแล้วเาแล้วย่าน้ำใช่หรอไม่ได้เลยนเขาจมมันไปไก่เลยดูไปแล้วมันหลอกยงเดวงหันบลอกอาไม พี่ๆๆพี่เอาเฮานี่ๆโดนพี่โดนพี่ไปโดนพี่เอามาดีเกียเสียแล้วเอา60บ่ครับว้า